จัดไปพี่เอก จัดไป
โอ้โห ไปเรื่อยๆ แล้วอะ
จัดไปพี่ จัดไป นั่นแหละ
เอาเรื่องครับ เอาเรื่อง
เอาเรื่องครับ เดือดครับ กินรอบลำครับ โอ้ย
ตัวใหญ่ครับ อย่าเร็ว
โอ้ย โดนโครงการ โดนเข้าโครงการคนละครึ่งครับ โอ้โห เช็ด โหด โหดเกิน
โอ้ย มาแล้วครับ ลอยมาแล้ว โอ้ย มาแล้วครับ Yod thung saeng ta wan
อันนี้คือ <coughs> ไม่ต้องพูดเยอะนะฮะ ครับ ไต๋เรามาแล้วครับ สวัสดีครับ ถึงกันมาแล้วครับ นี่คือเกาะลิบงนะ ลิบง อ๋อ มุตตะนอยครับ อ๋อ นู่นลิบงอยู่ตรงนู้นครับ วันนี้เราอยู่กับไต๋เณรนะครับ ไต๋เณร ไต๋เณรคนบ้า <laughs> โอเค มาแล้ว มาแล้ว บรรยากาศที่ท่าเรือหาดยาวนะครับ ตอนเช้านะครับ บรรยากาศเงียบสงบดีจัง มาดูกันนะครับวันนี้ เป็นยังไง ไต๋บอกว่า วันนี้เราจะไปหาสละใช่ไหมครับ นี่รีวิวครับ เออ <laughs> ทำปลาเค็มครับ ปลาสละ <laughs> นี่คือขนาดไซส์เรือนะครับ เรือขนาดกี่ตัวกงนะครับ 21 นะครับ ลำนี้ กว้างขวางครับ กว้างขวาง มีหลังคาให้ยืน ใครจะแคลสหรือป๊อปเนี่ยขึ้นหลังคาได้นะครับ เรือโอเคนะครับ กว้างขวางครับ กว้างขวาง เกมป๊อปเกมแคส ไต๋บอกว่าน่าจะโดนกันอยู่ครับ โอเค นี่กำลังวิ่งเข้าหมายนะครับ หมู่เกาะเภตรานะฮะ เข้าหมายปุ๊บ สายลอยทำงานครับ ไต๋เณรจัดให้อีกแล้ว ไม่รู้อยู่หรือเปล่าครับ มาลุ้นกันครับ มาลุ้นกัน อยู่กันตรงหมู่เกาะเภตรานะครับ อยู่ไหม เหมือนจะอยู่นะ มาลุ้นกันครับ โอ้ย ไปแล้วครับ
นู่น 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 พี่นู่น นู่น จับเลย ตีเลยครับ ตีเลย
ตีใส่เข้าไป
ไม่อยู่
ไม่อยู่ครับ น้องทน น้องทนโดนแล้วครับ โอ้ย โดนครับนี่
โอ้ย
โดน โดน
โดน โดนแล้ว โดนแล้ว
โอ้ย พี่เอกโดน
จับตรงนี้เลย
ผมนี่ห่วงวิดีโอนะ <laughs> อ่ะ อัดวิดีโอให้พี่ๆ เขาก่อน จัดไปพี่เอก จัดไป
โอ้โห ไปเรื่อยๆ แล้วอะ
จัดไปพี่ จัดไป นั่นแหละ
เอาเรื่องครับ เอาเรื่อง
เอาเรื่องครับ เดือดครับ กินรอบลำครับ โอ้ย
ตัวใหญ่ครับ เร็ว
โอ้ย โดนโครงการ โดนเข้าโครงการคนละครึ่งครับ โอ้โห เช็ด โหด โหดเกิน
โอ้โห
พี่เอกเป็นไงพี่เอก
ตายไม่ทันรู้ตัว
พี่เอกเป็นไงครับ เหยื่ออะไรพี่เอก
เดือดแล้ว
เรียบร้อยครับ
ไม่รู้ไปแล้ว
ไอ้ยา
โดนอีกแล้วครับ หัวเรือ โอ้โห เจ้าเดิมครับ เจ้าเดิม
อัดเร็วไม่ได้ มันมีเสียดายที่ไหนเลย
โอ้โห เมื่อกี้โดนเจ้าที่ตอนไปครึ่งหนึ่งครับ รอบนี้จะโดนตอนอีกไหม <laughs> อยู่ตรงหมู่เกาะเพตาครับ บันเทิงยามเช้าครับ โอ้ย อ่ะ ตะขอเกี่ยวมา ตะขอเกี่ยว โอ้ สาก ปลาสากเหรอ
ใหญ่ไหมครับพี่
หิ้วเลย หิ้วเลย ถ้าไม่ใหญ่หิ้วเลย
ตัว
หิ้วเลย โอ้ย ถั่วน้อยครับ นั่น บารากูด้า จัดไปนะครับ สุดยอดครับ อยู่กับลัวแฟคทอรี่นะครับวันนี้
เอาตั้งตัว
ตัวตึงหมู่เกาะเพตาครับเนี่ย
โอ้ย
อีกทีแล้วครับ
เป็นอะไรครับ
เว้นครับ เว้น
ไม่เว้นนะกูว่า
ลุงทนโดนอีกแล้ว
โอ้ย
ส่วนนายยอด
เว้นครับ
มัวแต่อัดวิดีโอนะฮะ ยังไม่ได้สักตัวหนึ่งครับ ด้วนไปตัวหนึ่งครับ เราอยู่กับไต๋เณรนะครับ ไต๋เณรคนบ้านะครับ
ขึ้นมาน้องเบ้า
เอ้ย เฮ้ย มันเถียงจังเลยอ่ะ
มันสู้ มันสู้
สั่งสอนมันดิ อย่าเถียง
อย่าเถียงดิเนาะ
เฮ้ย อย่าเถียง อย่า โอ้ย สวยๆ ครับ มีสามนะ มีสอง สองสามได้ตัวนี้ครับโอ้ย
สองติดครับ
สวยงามครับ
อะไรข้างหลัง
สวัสดีหมู่เกาะเพตาครับผม จิกให้รู้จัก <laughs> กับทีมงานทุ่งแสงตะวัน หิ้วเลย โดนจนได้ครับ
มาแล้ว
มาดูกันครับ อะไรครับเนี่ย เดอะแฟลช <laughs> โดนจนได้ จนได้ครับ ที่หมู่เกาะเพตรานี่เองนะครับ
ทำได้เป้ยา
ไอ้ยา มาแล้วครับ ลอยมาแล้ว โอ้ย มาแล้วครับ Yod thung saeng ta wan
อันนี้คือ <coughs> ไม่ต้องพูดเยอะนะฮะ <laughs> รอแล้วครับ
บารากูด้า
บารากูด้าใหญ่ครับ
โอ้ มีอะไรอยากบอกปลาตัวนี้มั้งครับพี่
ไม่ใช่ว่าอะไรนะครับ สายจิกครับ เรามันสายจิก
สายจิกหรือสายลอย
ตรงนี้มงน่าจะไซส์เป็นโลอะ โลถึง 2 โล นี่ครับ วิ่งเข้าเกาะนะครับ ไม่แน่ใจว่าชื่อเกาะอะไรนะครับนี่ เป็นเกาะหัวล้านนะครับ มีต้นไม้หลุมหลิมนะครับ เราจะเข้ามาเล่นงานไมโครจิกกับงานป๊อปกันนะครับ อยู่เลยเกาะเพตรามานะครับ มาดูสิ เราจะได้อะไรไหม
ต้นเลย ต้นนี้ถ้าว่าปลูกเที่ยวว่า
โอ้โห สวยเลยนะ
มาตีลูกปลามงนะฮะ นี่ครับ ปลาวันนี้หลุดขาดไปเยอะมาก นี่แวะเล็มลูกปลานะครับ เกาะลิบงนะครับ เดี๋ยวแวะตีลูกปลาแถวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็น่าจะกลับเข้าฝั่งกันแล้วนะครับ นี่มีหินโสโครก น่าจะมีพวกปลาเก๋านะครับ เดี๋ยวจะแวะตีนะครับ แล้วก็น่าจะกลับเข้าที่พักกันแล้วนะครับ โอเค แฮปปี้ แฮปปี้นะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับทุกคน